ไป ไป ไป
แป้งเลย
อึ๊บ โอ้ สู้ไว้ น้ำนี่มันเลิก เดี๋ยวมันจะบ่ลง เอา นั่นแหละ
เอามือจับเลย
ไป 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 ไปทางนู้น หันหัวไปทางนู้น หันหัวไปทางนู้น ไป ลงน้ำไป วันนี้ วันนี้ลงน้ำไป <laughs> จะกลับมาที่เก่าได้ไง ไป ลงน้ำไป เออ ตืด
เพิ่นตื่นเต้นว่าซั่น
ไป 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 ยัง ยัง
ปลากับหมา
โอ้ น้ำ
เป็นคลิปยาวๆ หน่อยไหม
ดูครับ ดูตีน ดูตีนกับปลา เอ้ย
โอ้ย เจ็บแล้วนะหลังนะ
ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไป ไป โอ้ย
เพิ่นตื่นเต้นว่าซั่น
ไป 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 ยัง ยัง
ปลากับหมา
โอ้ น้ำ
เป็นคลิปยาวๆ หน่อยไหม
ดูครับ ดูตีน ดูตีนกับปลา เอ้ย
โอ้ย เจ็บแล้วนะหลังนะ
ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไป ไป โอ้ย
เช็คเบิ่งอันใต้กำแพงยัง
ฮะ เอียง
มันย่ำแห้งย่ำหูออก
ใต้กำแพงใส่เอียก
นั่นแหละ ถ้ามันหลุดมาได้ ถ้ามันบ่เข้า
ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวปล่อยมันลงน้ำแล้ว ไป ไป ไป
แป้งเลย
อึ๊บ โอ้ สู้ไว้ น้ำนี่มันเลิก เดี๋ยวมันจะบ่ลง เอา นั่นแหละ
เอามือจับเลย
ไป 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 ไปทางนู้น หันหัวไปทางนู้น หันหัวไปทางนู้น ไป ลงน้ำไป วันนี้ วันนี้ลงน้ำไป <laughs> จะกลับมาที่เก่าได้ไง ไป ลงน้ำไป เออ ตืด